ช่วงนี้ไปกันที่ปปชนะครับวันนี้ผู้สื่อข่าวเขาไปรอตั้งใจคนอยากจะรู้อะไรเรื่องของทรัพย์สินบิ๊กป้อม
ค่ะ ประชาชนอยากรู้ว่าตกลง 1 มีใครบ้างเอารายชื่อเปิดเผยมาเลย
ครับ
2 จำนวนนาฬิกามีกี่เรือนได้แจ้งกับปปช.หรือไม่อย่างไรแต่ที่คนอยากรู้ก็คือว่าตกลงแล้วเอกชน 4 รายที่ว่ามีใครอะไรยังไงบ้าง
ให้ยืมจริงหรือไม่หรือว่าเป็นของบิ๊กป้อม
เลขาปปช.ก็คือคุณวรวิทย์สุขบุญแถลงว่ายังไงไปฟังค่ะ
ครับ
ถ้าดูในข้อเท็จจริงแล้วท่านประธานก็ไม่ได้เข้าเหตุในตามข้อกฎหมายเลยนะเพราะว่าท่านไม่ได้มีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์ ในตามเหตุที่กฎหมายกำหนดนะครับ แต่ว่าท่านเพื่อให้เกิดความโปร่งใสนะฮะเพื่อให้เกิดความโปร่งใสในเรื่องนี้นะครับ ท่านก็เลยขออนุญาตขอถอนตัวนะครับไม่ร่วมพิจารณาในคดีนี้
นี่เป็นเรื่องเซอร์ไพรส์ก็คือประธานปปช.ขอถอนตัวแต่ว่าเรื่องของการตรวจสอบยังไม่เปิดเผยรายชื่อนะคะ
ครับ ฮะ
บอกแค่ว่าสอบไปบางส่วนแล้วขาดอีก1รายเพราะฉะนั้นก็คือสอบไป3ขาดไป 1
เอกชนที่ให้ข้อมูลคือ4รายตอนนี้อีก1รายที่ยังสอบไม่ได้เพราะว่าอยู่ต่างประเทศแต่ว่าภายในเดือนนี้จะมีความชัดเจนมีข้อสรุปอย่างแน่นอน
ใช่ อยู่ต่างประเทศ แล้วก็จะ เสร็จภายในเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ
ครับ
ก็ไปดูความเห็นของคนแล้วกันว่า <laughs> เขามองเรื่องนี้ยังไงนะ
ส่วนความเคลื่อนไหวอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่ DSI ครับวันนี้ทนายความของพานทองแท้ชินวัตรไปยื่นหนังสือขอความเป็นธรรมเพราะก่อนหน้านี้เขาบอกว่าเขาขอสอบพยานเพิ่ม18ปาก
ค่ะ
DSI ไปตัดเหลือเพียงแค่3ปากเท่านั้น
ไม่พอ
แล้วไอ้ที่ถูกตัดไปเป็นพยานปากสำคัญสำคัญที่จะแสดงให้เห็นถึงความบริสุทธิ์ของเขาวันนี้เลยต้องให้ทนายความมายื่นขอความเป็นธรรมครับ
รับมอบอำนาจมาจากคุณพันทองแท้ในคดีฟอกเงินกรุงไทยนะครับ มายื่นหนังสือร้องขอความเป็นธรรมยังอธิบดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในประเด็นที่ทางพนักงานสอบสวนคดีพิเศษก่อนนี้เนี่ยได้มีการตัดพยาน ของทาง ฝ่ายผู้ต้องหาเนี่ยไป บางส่วนนะครับซึ่งเราถือว่าเป็นพยานสำคัญเป็นพยานปากสำคัญนะครับที่เป็นประโยชน์ในการพิสูจน์ ความบริสุทธิ์ของทางผู้ต้องหานะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับ ยื่นคำร้องขอความเป็นธรรมยังอธิบดี DSI เนี่ยเพื่อให้ สั่งการหรือควบคุมการปฏิบัติหน้าที่ของ พนักงานสอบสวนคดีพิเศษในสำนวนคดีนี้นะครับ ในเรื่องการที่ จะต้องปฏิเสธ ไม่ฟัง การสั่งการหรือการแทรกแซง จาก หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอื่นหรือจากอำนาจพิเศษอื่นเพื่อให้การอำนวยความยุติธรรมเนี่ยเป็นไปโดย ถูกต้องตามกฎหมายนะครับเป็นธรรมต่อผู้ต้องหานะครับ
เนี่ยคุณชุมสายศรียาภัยนะครับเป็นทนายความของโอ๊คพานทองแท้ชินวัตรคดีฟอกเงิน
กรุงไทย
กรุงไทย
ใช่ค่ะส่วนพรรคเพื่อไทยวันนี้ออกแถลงการณ์ดิฉันก็งงนะคุณรัฐวุฒิเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาไปยื่นให้มีการตรวจสอบว่าคำสั่งของคสช.มาตรา
ครับ
53 คำสั่งที่ 53/2561 นั้นขัดกับรัฐธรรมนูญหรือไม่
คำสั่งที่ 53 ครับ อ่าฮะ
วันนี้มาออกแถลงการณ์ <laughs>
ครับ
อีกรอบหนึ่ง
เป็นความเคลื่อนไหวทางการเมืองเนี่ยนะครับออกแถลงการอย่างเป็นทางการเนื้อหาสาระสำคัญก็คือไม่เห็นด้วยกับการที่จะมีการขยายเวลาบังคับใช้
ค่ะ
ร่างพระราชบัญญัติเกี่ยวกับการเลือกตั้งสสออกไปอีก 90 วันเพราะว่าเขาบอกว่าวิธีการแก้ปัญหาที่ดีที่สุดเพราะว่าทางกรรมาธิการนั้นบอกว่าเป็นการแก้ปัญหาเดี๋ยวพรรคการเมืองจะทำกิจกรรมต่างๆไม่ทันตามที่กำหนดเอาไว้
90 วันใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นั่นไม่ใช่ทางแก้ในการที่จะขยายเวลาทางแก้ที่ดีที่พรรคเพื่อไทยเห็นก็คือยกเลิกคำสั่งเนี่ยนะครับเรื่องของการห้ามทำกิจกรรมทางการเมือง
เขาขอให้ทำกิจกรรมทางการเมืองได้เพราะเขามองว่าที่คุณไม่อนุญาตให้ทำกิจกรรมทางการเมืองเนี่ยมีวาระแอบแฝงใช่ไหมจะเปิดช่องให้สืบทอดอำนาจและอยู่ในตำแหน่งต่อไปใช่หรือไม่อย่างไรนะคะ
ครับ ครับ
ก็ว่ากันไปตรงนี้เดี๋ยวเราดูเพราะว่าเดี๋ยววันที่
ครับ
25 จะมีการประชุมสนช.เพื่อพิจารณาว่าตกลงจะเอาไหมจะขยายไหมอีก90
ครับ
วันที่ว่านี้
คำสั่งของหัวหน้าคสช. 53/2560 เนี่ยไม่เห็นด้วยอยู่แล้วนะครับแต่ขณะเดียวกันก็ไม่เห็นด้วยกับการที่จะขยายเวลาการบังคับใช้กฎหมายด้วยการว่าด้วยการเลือกตั้งสสของกรรมาธิการด้วย
61 ค่ะ ค่ะ
ในขณะเดียวกันนะครับมีความเคลื่อนไหวของ Human Rights Watch วันนี้ออกมาเนี่ยนะครับส่งรายงานประจำปีการบังคับใช้แรงงานและการค้ามนุษย์ในอุตสาหกรรมของประเทศไทยให้กับสหภาพยุโรปก็บอกว่ายังมีการละเมิดสิทธิมนุษยชนของแรงงานประมงในประเทศไทยไม่ใช่ใครที่ไหนครับแบรด อดัมผู้อำนวยการ Human Rights Watch ภูมิภาคเอเชียบอกว่ามีการส่งรายงานเรื่องการบังคับใช้แรงงานและการค้ามนุษย์ในอุตสาหกรรมประมงประเทศไทยให้กับ EU ไปเมื่อวานเพื่อที่จะใช้ประกอบการพิจารณาสถานะการทำประมงผิดกฎหมาย
ค่ะ
หรือว่า IUU ของประเทศไทยประจำปีนี้ในรายงานเนี่ยบอกว่ามีความพยายามอย่างมากจากรัฐบาลที่จะมีการจัดระเบียบเรือประมงและแรงงานผิดกฎหมายมีการติดตั้งระบบติดตามเรือต่างๆแต่ยังขาดการเอาใจใส่อย่างจริงจังครับ
ค่ะ ส่วนกรณีที่มีรายงานบอกว่ากระทรวงการคลังนั้นยังคงถือหุ้นอยู่ในกลุ่มของเดวิดกรุ๊ป
ครับ
4บริษัทที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะคะล่าสุดนั้นทางกระทรวงการคลังนั้นออกมาแจ้งเรียบร้อยแล้วนะคะรองผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจหรือสคร.ค่ะคุณปิยวรรณล่ามกิจจาเนี่ยพูดถึงกรณีของหุ้นในเครือเดวิดกรุ๊ปเดิมเนี่ยเป็นของนายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์แต่ปรากฏว่าหุ้นดังกล่าวเนี่ยถูกอายัดไว้โดยปปง.ตั้งแต่ปี 2546 ทีนี้พอปปง.อายัดไว้ตกเป็นของแผ่นดินก็ต้องโอนกลับคืนมาที่คลังถูกไหม
ครับ
ดังนั้นคลังก็ถือหุ้นอยู่ คนก็ไปถามว่าอ้าวทำไมไม่มีการเอามาปล่อยสักที
อ่าฮะ
ทำไมยังอยู่กับกระทรวงการคลังล่ะ
ครับ
แล้วก็เอ๊ะมันไปเกี่ยวข้องกับ Victoria's Secret หรือไม่มันเริ่มมาจาก
อือฮึ
Victoria's Secret นี่แหละเขาก็ไปดูว่ามันเกี่ยวข้องกับใครอะไรยังไง
ก็คุณชูวิทย์ไปบอกว่าบริษัทนู้นไปเกี่ยวข้องเขาก็ออกมาชี้แจ่งแล้วอควานะฮะ
มันเกี่ยวข้องใช ก็ล่าสุดเนี่ยนะคะทางสคร.เตรียมจ้างที่ปรึกษาทางการเงินแล้วก็จะขายหุ้นในเครือเดวิดกรุ๊ปนะคะ4 บริษัทด้วยกันก็คือเดวิดไดมอนด์สตาร์10,000 หุ้นเดวิดโคปาคาบาน่า 6,000 หุ้นเดวิดโกลเด้นสตาร์ 7,446 หุ้นแล้วก็เดวิดซิลเวอร์สตาร์อีก 10,000 หุ้นนะคะ ภายในปีนี้ค่ะ
ครับ มีผู้สื่อข่าวรายงานความเคลื่อนไหวล่าสุดของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณบิ๊กป้อมเข้ามาเนี่ยนะครับวันนี้ผู้สื่อข่าวพยายามที่จะไปถามอีกประเด็นนาฬิกาหรูแล้วก็แหวนเพชรเมื่อวานถามไปแล้วแต่ว่ายังได้คำตอบไม่พอใจโดยเฉพาะประเด็นที่สื่อนอกเอาไปขยายผล
ค่ะ อ่ะฮะ
ปรากฏว่าบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับทั้งก่อนที่จะเป็นประธานการประชุมแล้วก็หลังการเป็นประธานการประชุมผู้สื่อข่าวดักรออยู่ที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้ถ้าจำกันได้เนี่ยก็บอกว่าที่สื่อนอกเอาไปตีข่าว
อือฮึ อือฮึ
ก็เพราะว่าสื่อไทยนี่แหละ
สื่อไทย <laughs> ค่ะ
เนี่ยนะฮะ
ก็เห็นว่ามีการ มีมาตรการใหม่ในการที่ดูแลเรื่องของสื่อมวลชนด้วยก็คือไม่ให้มารอที่หน้ารถแล้ว
ครับ ทุกทีเนี่ยจะมารอที่หน้ารถ
มารอพอมารอปุ๊บมาอยู่ใกล้ปากไง ต้องถาม
เมื่อ วานเลยต้องโทรศัพท์
โทรศัพท์ <chuckles>
ท่านอาจจะมีโทรศัพท์เข้ามาจริงๆก็ได้ไม่ทราบเหมือนกันแต่เอาวันนี้ไม่มีโทรศัพท์แต่ว่าสื่อมวลชนไม่สามารถที่จะเข้ามารอด้านหน้า
ใช่ใช่ใช่ ค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าติดตามข่าวต่างประเทศค่ะล่าสุดนั้นกลุ่มผู้ต่อต้านทุนนิยมหลายพันคนเดินขบวนประท้วงโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐที่จะร่วมการประชุมเศรษฐกิจโลกในเมืองดาวอสที่สวิตเซอร์แลนด์ค่ะ